สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอแนะนำก่อนเลยแล้วกันนะเพราะตอนนี้นะครับเว็บไซต์ของเรานะครับ SK Ball มีการปรับโฉมใหม่นะครับมีคอนเทนต์มากมายนะครับนอกจากบทวิเคราะห์วิจารณ์ที่มากมายแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของ guideline ต่างๆนะอย่างเช่นเรื่องของสูงต่ำนะครับมีเรื่องลูกเตะมุมแล้วก็อีกมากมายครบวงโคจรเลยนะครับผมก็ถ้าสนใจก็ไปติดตามกันได้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับเรื่องของเราก็จะเป็นเรื่องของการแจกทีเด็ดนะครับฟุตบอลวันนี้นะครับ2คู่ด้วยกันนะครับก็ คัดมาแล้วนะครับเป็นในรายการของ UEFA Champions League นะครับรอบคัดเลือกนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนนะครับก็จะเป็นเกมระหว่าง มัคคาบี้ไฮฟาครับจะเปิดบ้านเจอกับโอลิมเปียกอสนะครับนัดแรกวันนี้เล่นที่บ้านของมัคคาบี้ก่อนนะครับผลงานของทั้งคู่นะครับถ้าเกิดเทียบกันจริงๆก็ถือว่า อาจจะไม่แตกต่างกันมากนักเพราะว่า อุ่นเครื่องที่ผ่านมาของเจ้าถิ่น2นัดแพ้หมดแล้วก็เกมบอลถ้วยในลีกนะครับเป็นซูเปอร์คัพก็แพ้มาด้วยเหมือนกันนะครับส่วนโอลิมเปียกอสนะครับอุ่นเครื่องมาที่ผ่านมาเนี่ย 4-5 เกม ก็ผลงานไม่ดี นะครับผมแพ้ไปถึง3ชนะเกมเดียวเท่านั้นเองก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันแต่ว่านั่นคือเกมอุ่นเครื่องนะครับถ้าเกิดเทียบกันวันนี้ปอนต่อปอนผมคิดว่า โอลิมเปียกอสค่อนข้างจะดู ดีกว่าภาษีดีกว่าตรงที่ประสบการณ์ในยุโรปก็มากมายนะครับเป็นทีมที่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกบ่อยแล้วก็ไปถึงรอบแบ่งกลุ่ม ด้วยนะบ่อยเหมือนกันนะครับ สมคาบี้เนี่ยก็ต้องบอกว่านานๆจะหลุดมาทีนึงนะครับมันจะเล่นรายการนี้มาก็ พักใหญ่เหมือนกันนะครับก็คิดว่าวันนี้เนี่ยด้วยความเก่าเกมมากกว่าประสบการณ์ดีกว่าแล้วก็ชื่อชั้นทีมที่เหนือกว่าผมมองว่าวันนี้เนี่ยเกมนัดแรกโอลิมเปียกอสมีโอกาสบุกไปชนะได้เลยนะครับกับราคาที่เปิดมา 0.25 นะครับให้เลือกต่อที่โอลิมเปียกอสละกันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ HJK Helsinki นะครับจะเปิดบ้านเจอกับ วิกตอเรียเพลเซนจากเช็กนะครับ2ทีมนี้นะครับก็จริงๆถือว่าเป็น2ทีมดังจากลีกตัวเองนะครับอย่างเฮลซิงกินะครับมาเล่น รายการนี้ก็ถือว่า บ่อยเหมือนกันในช่วงหลังนะครับรอบก่อนนี้นะครับเพิ่งจะผ่านด่านลีกาสมาจากการชนะเย่าเยือนเลยนะครับ ส่วนผลงานตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีด้วยนะครับเพราะว่าชนะ3จาก4เกมหลังสุดแล้วก็ไม่แพ้ใครนะครับเกมรุกถือว่าจัดจ้านเหมือนกันนะหวังผลได้อยู่นะครับส่วนวิกตอเรียเพลเซนเนี่ยไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมา 2-3 ปีแล้วนะครับเพิ่งจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะก็ถือว่าผลงานในรายการนี้ถือว่าไม่ได้ดูดีเท่าไหร่นะครับถึงชื่อชั้นจะดูดีกว่าเพราะมาจากประเทศเช็กนะครับแต่ว่าเฮลซิงกิก็เป็นทีมที่น่ากลัวแล้วก็แข็งแกร่งยามเล่นในบ้านเหมือนกัน ผมว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าจุดที่แตกต่างก็คือเฮลซิงกิเนี่ยอยู่ในช่วงกลางฤดูกาลนะครับผ่านการลองผิดลองถูกมาแล้วในเรื่องของการวางแท็กติกทีม ความฟิตก็ดูดีกว่านะครับมีความเล่นเป็นระบบทีมมีแผนการที่ดีกว่าไม่เหมือนกับทีมเยือนที่จะบอกว่า ได้แต่เตะอุ่นเครื่องอย่างเดียวนะครับแล้วก็ pre-season ที่ผ่านมาก็ถือว่าผลงานก็ยังไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่ด้วยนะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเจ้าถิ่น สู้ได้ไม่ได้เป็นรองเลยนะครับราคาเนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งของเพลเซนบุกไปต่อที่ครึ่งลูกผมมองว่ามันสูงเกินไปนะผมเชื่อว่าเจ้าถิ่นเฮลซิงกิสู้ได้เกมแรกวันนี้น่าจะไม่แพ้นะครับให้รองไปที่ HJK เฮลซิงกินะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้2คู่ที่ให้เลือกเชียร์นั่นก็จะเป็น โอลิมเปียกอสนะครับแล้วก็เป็น เฮลซิงกินะครับเชื่อว่าน่าจะไม่แพ้นะครับผมนี่เป็น2คู่ที่คัดมาฝากกันนะครับก่อนจากกันนะฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับทางฝั่งของเรานะครับ SK Ball มีการปรับโฉมใหม่นะครับมีคอนเทนต์มากมายให้ทุกท่านติดตามกันนะก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับผม สวัสดีครับ